ถานการณ์น้ำท่วม แล้วก็ดินถล่มนะครับหมดไปกี่แสนครับบ้านหลังนี้
ก็เจ็ดแสนกว่านิดหนึ่ง
เจ็ดแสนกว่าโอ้
เออแปดแสนนี่ไม่ถือ
มีหมู เขาก็จะเอาหมูมาตรงนี้เนาะ
ก็คือเสื้อผ้าไม่มีใส่เลย แล้วก็ของใช้ส่วนตัวบ้านนะคะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหนุ่ม YNP แล้วก็วันนี้ผมมีโอกาสมาที่บ้านรวมมิตรนะครับเพื่อน แล้วก็มีโอกาสผ่านมาดูสถานการณ์น้ำท่วม แล้วก็ดินถล่มนะครับแล้วก็ทำให้มีบ้านเรือนของ อ่าผู้คนที่นี่นะครับได้รับความเสียหายนะครับเช่นบ้านหลังนี้นะครับตอนนี้ก็คือ น่าจะพังแล้วล่ะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผม ถูกน้ำนะครับพัดแล้วก็ทำให้ บ้านนะครับ ตกลงไปในน้ำนะครับแล้วตอนนี้ก็นี่เป็นน่าจะเป็นตอไม้นะครับที่ถูกดันมาแล้วก็ทำให้ ไม่สามารถขวางน้ำได้นะครับผม แล้วตอนนี้ดูครับผม ดินนี่อย่างหนาครับผม เอา นี่ฮะ ดินอย่างหนามากแล้วก็ นี่ผมจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ว่าที่นี่เจออะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวผมจะลงไปเลยนะครับผม เนี่ยผม ดูจากโคลนนะครับที่ผมเหยียบเนี่ยลึกมากนะครับผม เนี่ยผม ลึกมาก เกือบถึงน่องนะครับ ก็ถ้าลงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ บ้านหลังนี้ก็ถูกกระแสน้ำเนาะ พัดนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ก็ จากสถานการณ์นะครับตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูข้างบนนะฮะ ผมนี่ก็เป็นบ้านของแม่ใช่ไหมครับ
เออ
นี่ฮะ สร้างมากี่ปีแล้วครับ
หนึ่งปี
สร้างมาหนึ่งปี
เออเดือนนี้
โอ้ เดือนนี้หนึ่งปีละ
เออ
แล้วก็พังไปละ
อ่ะ
หมดไปกี่แสนครับบ้านหลังนี้
ก็เจ็ดแสนกว่านิดหนึ่ง
เจ็ดแสนกว่าโอ้
เออแปดแสนนี่ไม่ถือ
แล้ว พวกสัตว์เลี้ยงเราตอนนี้มีไหน สัตว์เลี้ยงมีก่อน ที่เอามาต้นกล้วยนี่ใช่ไหม
ก็ ใช่
อ๋อนี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย ดูนะครับผม นี่ก็จะเอาสัตว์เลี้ยงมาไว้ตรงนี้นะ ก็จะเป็นพวกหมู นี่ครับผมเพื่อนๆ เขาก็จะเอาหมู เนี่ย เอาหมูมามัดกับต้นกล้วยนะ เนี่ย มีหลายตัวเลย นี่ผม มีหมู เขาก็จะเอาหมูมามัดตรงนี้นะเพราะว่าระดับน้ำมันขึ้นค่อนข้างสูงนะเพื่อนนะ น้ำขึ้นสูงมากแล้วก็ทำให้ บ้านของคุณป้าเขาเสียเลยนะครับ หมดไปหลายแสนนะเจ็ดแสนกว่า นี่ก็เป็นหมูหมดเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยเขาเอาหมูมามัดไว้ตรงต้นกล้วยนี่เลยนะครับผม นี่ฮะ ส่วนบ้านหลังนี้ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะก็ ต้านกระแสน้ำได้นะครับเนี่ย ดินถล่ม แบบนี้นะแต่บ้านหลังนี้ก็ สร้างไว้นะครับ แต่บ้านหลังนี้นี่จมในน้ำเลยนะครับผม บ้านหลังนู้นด้วยนะครับผม ก็น่าจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ โดนต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นรากไม้ที่ใหญ่มาก
咱们这个嘛，苦多年节，那下苦多年俺去。啊，那咱妈妈个节，
นี่ก็มีเพื่อนบ้านมา
咱妈有什么？
ให้กำลังใจนะครับผม
呃，
ก็
我讲俺老爷头嘛，他的那有啥的个？
สูญเสียบ้านไปเนาะ จากน้ำท่วมนะครับ
哦，你派爷爷呢？咱妈咋有啥子在这？你派爷爷。啊，求。
อันนี้ก็เป็นบ้านของพี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ บ้านของอาจารย์ค่ะอาจารย์อาโภ
อ๋อบ้านของอาจารย์ อ่า
ค่ะ
แล้วที่นี่ต้องการอะไรการช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ขออาหารแห้งบ้านแล้วก็อ่าเสื้อผ้าก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือหลักๆก็
อ๋อ มันเปียกหมดเลยพังหมดเลยใช่ไหม
ค่ะไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยตอนตอนนี้ก็คือด่วนก็คือเสื้อผ้าไม่มีใส่เลย แล้วก็ของใช้ส่วนตัวบ้านค่ะ
อ๋อ ครับครับ นี่ครับผม ก็ตอนนี้ก็คือขนของออกมาแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาเนาะ
มีเพื่อนบ้านหมดเลยค่ะ ที่คนที่อ่าน้ำท่วมทุกคนเลยบ้านหลังก็จมเลย
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีที่อยู่เลยค่ะ
จม อืม
แล้วก็อ่าที่พักอาศัยก็พักที่นี่บ้านแล้วก็แบ่งกันไปนอนบ้านเพื่อนนะคะ
อ๋อกี่คืนแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
อยู่อย่างนี้มากี่คืนแล้ว
ประมาณห้าหกคืนแล้ว
อ๋อห้าหกคืนแล้วนะครับผม ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่ลดเท่าไหร่นะครับผม
เริ่มล้มแล้ว ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เคลียร์บ้านกันหลาย
เคลียร์บ้านกัน
ครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็อาจารย์มาให้กำลังใจแล้วก็มาเยี่ยมนะครับ